สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันบ้าง ล่าสุดยังคงมีการปะทะเดือดระหว่างทหารมินอองไลน์กับกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA ในพื้นที่กองพลที่ 5 ของกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA โดยตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีการปะทะกันมากกว่า 130 ครั้ง ส่งผลให้ทหารมินอองไลน์เสียชีวิตมากกว่า 100 นาย นอกจากนี้ทหารออนไลน์ยังเปิดฉากโจมตีด้วยปืนใหญ่ 120 ครั้ง ใส่พื้นที่ของพลเรือน พร้อมลาดตระเวนทางอากาศเหนือพื้นที่ของกองพลที่ 5 ของกะเหรี่ยง KNLA เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวดิอิราวดีรายงานเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ว่า ทหารออนไลน์มากกว่า 100 นาย เสียชีวิตในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ระหว่างการสู้รบกับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ในพื้นที่กองพลที่ 5 ในเขตเมืองผาปูนรัฐกะเหรี่ยง สำหรับกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA เป็นฝ่ายทหารของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ซึ่งต่อสู้กับรัฐบาลเมียนมาและระบอบทหารก่อนหน้านี้ เพื่อเอกราชและความเท่าเทียมกันมานานกว่า 7 ทศวรรษ ฝ่ายข้อมูลของ KNU ในเขตมูตรอหรือผาปูน เปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ 31 สิงหาคมว่าทหารรัฐบาล 118 นายเสียชีวิตและ 68 นายได้รับบาดเจ็บ ในการปะทะกันมากกว่า 130 ครั้ง ระหว่างรัฐบาลทหารกับกองกำลัง KNLA ในเขตของพวกเขาคือพื้นที่กองพลที่ 5 ซึ่งหนึ่งในผู้บาดเจ็บเป็นผู้บัญชาการกองพัน กองกำลังกะเหรี่ยง KNLA กล่าวอีกว่าทหารของฝ่ายตน 5 นายได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่มีผู้เสียชีวิต พร้อมระบุว่ากองทัพมินอองไลน์ได้เปิดฉากโจมตีด้วยปืนใหญ่ 120 ครั้ง ในพื้นที่เพาะปลูกของพลเรือนทำลายบ้านเรือนทั้งหมด 6 หลัง และพลเรือน 3 รายถูกทำร้าย ด้านสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU กล่าวว่า ทหารมินอองไลน์ได้ทำการลาดตระเวนทางอากาศเหนือพื้นที่ของกองพลที่ 5 จำนวน 5 ครั้งภายใน 1 เดือน นอกจากเขตเมืองผาปูนหรือมูตรอแล้ว ความตึงเครียดทางทหารยังคงอยู่ในพื้นที่อื่นที่ควบคุมโดย KNU KNLA ในเมืองท่าตอนของรัฐมอญ เมืองผาอัน เมืองก่อกาเร็ก และจาอิน เซจี้ รัฐกะเหรี่ยง และยองเล่บีนและตองอูของเขตพะโค โดยในเดือนสิงหาคมมีรายงานการปะทะอย่างน้อย 20 ครั้ง รายงานข่าวระบุด้วยว่า ตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากองกำลัง KNLA บางกลุ่ม รวมถึงกองพลที่ 5 ได้ให้ที่พักพิงแก่ข้าราชการ และฝึกการรบให้แก่พลเรือนที่อาสาจะสู้รบกับรัฐบาลเผด็จการ ทหาร KNLA ทำให้ทหารออนไลน์บาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก นอกเหนือจากการยึดค่ายทหารอย่างน้อย 5 แห่ง ใกล้แม่น้ำสารวิน ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา ครับแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 จะวิกฤตแต่ดูเหมือนว่าทหารออนไลน์จะไม่ชะลอการบุกโจมตีทหารกะเหรี่ยงแต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ตามทหารออนไลน์ได้รับความเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากทหารกะเหรี่ยงรบแบบกองโจร และมีความคุ้นชินกับพื้นที่มากกว่าครับ